สวัสดีค่ะ มาพบกับเราทั้งสองคนนะคะ ลูกตาลนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัทโตโยต้าอำนาจเจริญค่ะ
ค่ะน้องแพรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ CRM นะคะค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะมาแนะนำว่าทางโตโยต้าอำนาจเจริญของเรา มีการบริการทางด้านไหนบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ารับบริการนะคะทางศูนย์โตโยต้าอำนาจเจริญเรามีที่วัดไข้แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ไว้บริการลูกค้าด้วยนะคะ
สำหรับทางรุ่มฝ่ายขายของโตโยต้าอำนาจเจริญของเรานะคะ เข้ามาแล้วก็จะพบกับเซลล์หล่อๆอย่างเช่นคนนี้เลยค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็จะมีรถ ที่ไว้จอดโชว์ให้ลูกค้าชม มีทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาริสนะคะ แล้วก็มีรีโวนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นฟอร์จูเนอร์ค่ะ
ในส่วนตัวนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เซลล์นะคะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Leasing นะคะตัวนี้ก็จะไว้บริการลูกค้าสำหรับเซ็นสัญญานะคะจะมีไฟแนนซ์คนสวยไว้บริการลูกค้าค่ะ ถัดมาเลยนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นเคาน์เตอร์การเงินนะคะตัวนี้ก็จะมีบริการรับจ่ายค่างวดด้วยนะคะ
ในส่วนถัดมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์ฝ่ายทะเบียนสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการทะเบียนหมายเลขสวยนะคะ สนใจติดต่อคุณปีวลานะคะ เบอร์โทรตามนี้นะคะ 0825780429 ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนี้นะคะจะเป็นเคาน์เตอร์ต่อประกันภัยนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ของเราสาวสวยทั้งสองท่านนะคะ คุณแป๋วแหววแล้วก็คุณเปียนะคะสำหรับบริษัทของเรานะคะ รับต่อประกันภัยรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ แล้วก็มีบริษัทชั้นนำนะคะ แล้วก็รับต่อทะเบียนภาษีพรบด้วยนะคะ ก็คือครบในเคาน์เตอร์เดียวเลยค่ะ
ค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นศูนย์บริการหลังการซ่อมนะคะในส่วนนี้เราก็จะพามาดูศูนย์บริการค่ะ
สำหรับศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะคะ ของเรารับ ทุกรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และก็ทุกบริษัทประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ลูกค้าที่ทำประกันภัยชั้นหนึ่งสามารถนำรถเข้ามาเคลมได้เลยที่นี่นะคะ โดยทำการนัดหมายที่เบอร์
045511333 แล้วก็ 045511777 ได้เลยนะคะ ค่ะถัดมานะคะเราก็จะพาไปดูในส่วนของห้องพักลูกค้านะคะเดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นของเคาน์เตอร์ SA นะคะ ไว้บริการลูกค้านะคะ
ถัดมาเลยค่ะ
ค่ะในส่วนนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะคะภายในห้องพักลูกค้านะคะ
มาเลยค่ะ ถัดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศห้องพักลูกค้าของเรานะคะ ที่สวยงามหรูหราแล้วก็กว้างขวางมีพื้นที่มากมายสำหรับรอต้อนรับลูกค้าที่นำรถเข้ามารับบริการด้วยนะคะ
ด้านในเลยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการนำรถเข้ารับบริการนะคะ ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถโทรนัดหมายก่อน 1 วันนะคะ ที่หมายเลข 045511333 แล้วก็ 045511777 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ